สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจเซนคนเดิม จากกระแสในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ Genshin Impact Official ได้ประกาศความสามารถตัวละครในไลฟ์สดเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับแสดง showcase Dehya ต่อยสลามน้ำที่สุดแสนจะสวยงาม ผมรวมถึง content creator และก็เหล่า theorycrafter หลายๆท่านก็ได้ทำการเช็คตัวเลขของตัวละครตัวนี้แล้ว ส่วนใหญ่ก็พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันครับว่า Dehya นั้นตอนนี้ค่อนข้างแย่ แต่ก็มี commu บางท่านบอกว่ายังไงซะ Dehya ก็ดี สุดท้ายแล้วเดี๋ยวยังไงหุ้นก็ขึ้นเหมือนหลาย ๆ ตัวที่ผ่านมา คำถามคือไอเกม Genshin Impact เนี่ยมันจะสามารถทำให้ Dehya หุ้นขึ้นได้จริง ๆ หรือไม่ ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นนี้กันครับ ซึ่งถ้าไปดูพร้อมๆกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอาไว้ แล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะถ้าเอาโดยสรุปจริงๆ ถ้าถามผมว่าตัวละครหนึ่งๆนั้นมีโอกาสที่จะหุ้นขึ้นไหม คำตอบที่ผมจะให้ก็คือผมไม่รู้ครับ ผมไม่ใช่คนที่อยู่ในบริษัทของ HoYoverse ที่มีข้อมูลภายในที่สามารถนำมาบอกเพื่อนๆได้ แต่สิ่งที่ผมพอจะตอบเพื่อนๆได้ คือการประเมินแนวโน้มจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตที่ผ่านมาเท่านั้น ซึ่งถ้าเราดูจากแนวโน้มในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียว ตัวละครในอดีตหลาย ๆ ตัวนั้น ถึงแม้ว่าจะมีการเพิ่มอะไรเข้ามาในเกม เพื่อทำให้ตัวละครนั้นดียิ่งขึ้น สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมากจริง ๆ ครับ เพื่อพิสูจน์ประเด็นนี้ผมขอพาเพื่อน ๆ ไปดูหลาย ๆ ตัวอย่างที่ HoYoverse เคยปรับมาแล้วกันนะ ตัวละครแรกเป็นตัวละครที่หลาย ๆ คนเคยยกมาอ้างมากที่สุด นั่นก็คือตัวของโคโคมิ โดย HoYoverse นั้นได้เพิ่มความเก่งให้กับโคโคมิ โดยการใส่ Artifact Ocean Hill Claim เข้ามาในเกม จนทำให้ community Genshin คิดว่านี่เป็น buff อันมหาศาลของตัวละครนี้ ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ แล้วถ้าเราพูดถึงแง่ damage ส่วนตัวของเธอ มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ damage ส่วนตัวของโคโคมินั้นเพิ่มขึ้นสูงมากเมื่อเทียบกับเซตเก่าๆของเธอ อย่างไรก็ดีเนื่องจากเกม Genshin Impact นั้นเป็นเกมที่เล่นเป็นทีม โคโคมินั้นไม่ใช่ตัวละครหลักที่ทำ damage ในทีมนึงๆแต่เป็นคนอื่นที่take part หลักในการทำ damage มากกว่าทำให้ damage ของโคโคมินั้นที่ดูเหมือนจะเพิ่มเยอะ กลายเป็นว่าพอมาคิดเป็นทีม ดี พี เอส แล้วมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งนี้นั้นเป็นเพราะว่าเดิมทีก่อนที่โคโคมินั้นจะมี Artifact Ocean Hill Claim เราจะใส่เป็นสี่ Tenacity ให้กับโคโคมิซึ่งมีความสามารถในการ buff เพิ่มร่วมทีมได้ พอเราหันมาใส่ตัวของ Ocean Hill Claim ที่เน้นแค่ damage ส่วนตัวของโคโคมิเอง buff จากสี่ Tenacity นั้นก็หายไปทำให้ตัวละครที่ทำ damage หลักในทีมเนี่ยมี ดี พี เอส ที่ลดลง พอคิดรวมๆแล้วมันก็เลยแทบไม่ต่างกันนั่นเองครับ และหลาย ๆ ทีมในปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่ามีทีมที่เอาโคโคมิมายืนตีเนี่ยน้อยมาก ๆ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเล่นในลักษณะที่ปล่อยแมงกะพรุนไว้ในสนาม แล้วใช้ skill damage ในการ reset แมงกะพรุนเท่านั้น นั่นหมายความว่า damage จาก Ocean Hill Claim นั้นก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกจนสุดท้ายแล้วการใส่สี่ Tenacity ของเดิมเลยมักจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าในเชิงของ meta ครับ ดังนั้นโคโคมินั้นถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีอยู่แล้ว การมาของ Ocean Hill Claim นั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในภาพลวงตาที่ HoYoverse เอามาวางไว้ หลอกเราเพื่อให้เราได้รู้สึกว่าตัวละครมันดีขึ้นเท่านั้นเองครับ อีกตัวละครที่เป็นลักษณะเดียวกันคืออัลบาโด ซึ่งพี่หมีของเราเนี่ย buff ผ่านการให้อาวุธใหม่อย่างตัวของ Cinnabar Spindle แล้วก็ Artifact Host of Opera Dream ซึ่งก็ทำให้ damage ส่วนตัวของอัลบาโดนั้นแรงขึ้นมากเช่นเดียวกับเคสของโคโคมิเลย แต่สุดท้ายแล้วพอมาคิดเป็นทีม ดี พี เอส ในทีมหินล้วนซึ่งเป็นทีมที่ดีที่สุดของตัวของอัลบาโดเราก็กลับพบว่ามันไม่ต่างจากเดิมเช่นเคยครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอัลบาโดนั้นไม่ใช่ตัวละครที่ take part หลักในการทำ damage เช่นเดียวกันกับโคโคมินั่นเองครับ และก็ไม่ใช่แค่ฝั่ง sub carry หรือว่า support นะที่เคยมีการ buff ในฝั่งของ main carry ก็มีการ buff เช่นเดียวกันเซียวคือหนึ่งในตัวละครนั้นครับ ด้วยการมาของซีเวอร์เมเรียนซึ่งแจก เอ ที เค ให้กับเซียวได้สูงมากๆ แต่ก็กลายเป็นว่าเซียวนั้นก็ไม่ได้อัปเกรดอะไรมากจากเซต artifact นี้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้เป็นเพราะว่าทีมที่ดีที่สุดของเซียวนั้นโดยปกติแล้วมักจะมีตัวละครที่แจก เอ ที เค ในปริมาณมหาศาลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมุดมังกร ที ดี เอส ของซูโครส Flat เอ ที เค ของเบเนตรวมถึง สี่ Noblesse จาก artifact ที่เบเนตใส่นั่นเองครับ ในฝั่งของปฏิกิริยาธาตุนั้นก็มีการ buff เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวของ artifact ใหม่อย่าง Flower of Paradise Lost สุดท้ายพอคิดออกมาแล้วมันก็แทบไม่ต่างอะไรจากการใช้ตัวของ Gilded Dream Artifact เดิมเลยครับ ผมมีคลิปเปรียบเทียบ Artifact เซตนี้กับเซต Gilded Dream แบบจับเวลาเทียบกันวิต่อวิเลยด้วยนะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถแวะกันไปดูได้นะครับ สุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันแทบไม่ต่างกันเลยจริงๆ ยามิไลฟ์แอปไลฟ์โซที่จะพาทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปได้ทั้งวัน กับฟีเจอร์สาวสุดน่ารัก แล้วก็ฟังก์ชันการชมไลฟ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เพื่อนๆสามารถสัมผัสประสบการณ์การดูไลฟ์ที่เพลิดเพลินที่สุดได้แล้ววันนี้ที่ App Store แล้วก็ Google Play และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมกับกิจกรรมดีๆได้ที่แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ อยากดูโชว์ดีๆต้องยามิไลฟ์นะครับ
Can't even control it.
ดังนั้นกล่าวโดยสรุปจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้ ผมกำลังจะบอกว่าการ buff ตัวละครของ HoYoverse นั้นเคยเกิดขึ้นจริง แต่หลายการ buff นั้นแทบไม่มีนัยสำคัญอะไรในเกมเลยครับ อย่างไรก็ดีก็มีอยู่บางครั้งเช่นเดียวกันที่การอัปเดตอะไรใหม่ๆของทาง HoYoverse นั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับตัวละคร ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของคิคุชิโนบุที่เมื่อก่อนหน้านี้นั้นแทบจะหาที่เล่นอะไรไม่ได้เลย แต่ด้วยการมาของปฏิกิริยาธาตุไม้ก็ทำให้ในปัจจุบันนี้มีทีม Hyperbloom เข้ามารองรับตัวของชิโนบุมากขึ้นทำให้ชิโนบุนั้นมีที่เล่นเพิ่มขึ้นมา จนทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าตัวละครนี้เก่งขึ้นมาก ส่วนตัวนั้นผมก็เห็นด้วยเช่นเดียวกันนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้เห็นด้วยในดีกรีที่เทียบเท่ากับทุกคนครับ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการมาของธาตุไม้ก็ทำให้ตัวละครอื่นเก่งขึ้นเช่นเดียวกัน มีตัวละครไฟฟ้าหลาย ๆ ตัวที่สามารถเล่น Hyperbloom ได้เช่นเดียวกัน อีกทั้งยังมีตัวของไรเดนที่สามารถเล่น Hyperbloom ได้ดีกว่าตัวของชิโนบุในเกือบทุกกรณีเลยอีกด้วย หรือคือการปรับในครั้งนั้นมันเป็น major change ของเกม มันส่งผลกับตัวละครแทบทุกตัว ชิโนบุนั้นแค่อาจจะดูได้รับผลมากกว่าตัวละครอื่น เพราะเดิมทีนั้นตัวละครนี้เพดานมันต่ำมากๆ คนเลยให้ความสนใจเยอะเท่านั้นเองครับ ดังนั้นถ้าเราดูจาก สอง ประเด็นนี้จากแนวโน้มในอดีตที่ผ่านมา หากตัวละครตัวใดตัวหนึ่งจะหุ้นขึ้นจริงๆ การเปลี่ยนแปลงนั้นต้องเป็นระดับ Major Change กล่าวคือต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงระดับ mechanic gameplay ของเกม ยกตัวอย่างเช่นการมาของธาตุไม้ที่ทำให้เรานั้นสามารถเล่นปฏิกิริยาธาตุได้หลากหลายมากขึ้นเป็นต้น การปรับตัวละครผ่านค่า status หรือตัวคูณจากเซต artifact อาวุธ หรือว่าสิ่งอื่นๆเนี่ยไม่เพียงพอในการทำให้ตัวละครตัวหนึ่งกลายเป็นตัวละครตัวใหม่ครับ ดังนั้นสุดท้ายผมก็ต้องขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ คลิปนี้นั้นส่วนหนึ่งผมทำขึ้นมา เพราะเห็นว่ามีบางคนใน community Genshin ที่ให้คำแนะนำเพื่อนๆ คนอื่น โดยการเป่าหูให้เปิด Dehya กัน โดยให้เหตุผลว่าเพราะยังไงซะตัวละครนี้ยังไงก็หุ้นขึ้น เก่งแน่ๆในอนาคต ทั้งๆที่ Theory Crafter คนที่ศึกษา mechanic เกมเชิงลึกทำ Optimization ให้กับตัวละคร รวมถึงเป็นคนสร้างทีมหลาย ๆ ทีมที่เป็น meta ในเกม Genshin Impact นี้ คนเหล่านี้หลาย ๆ ท่านบอกว่าในปัจจุบันตัวละครนี้ในเชิงของ paper นั้นค่อนข้างดูแย่ แล้วก็เลยเอาข้อมูลเหล่านี้มาแจ้งให้ community ทราบครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าเหล่า Theory Crafter หลาย ๆ คนนั้นก็คงไม่มีใครหรอกครับ ที่เอาข้อมูลมาแจ้งเพื่อที่จะห้ามทุกคนนั้นเปิดกาชา และสิ่งเหล่านี้นั้นก็ไม่ได้เป็นไปได้อยู่แล้ว ที่เราจะสามารถบังคับคุณได้ เราไม่สามารถยื่นมือผ่าน Wi-Fi ไปถอดสายเมาส์ของคุณทิ้งตอนที่คุณสุ่มกาชาบนตู้ได้ แต่สิ่งที่ Theory Crafter ทำคือการเอาความจริงมาบอก เพื่อเป็นหนึ่งในข้อมูลประกอบการตัดสินใจของพวกคุณเฉยๆครับ ส่วนตัวผมนั้นในฐานะคนที่ทำงานในสายนี้เช่นเดียวกัน จะรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่ทุกคนนั้นเปิดกาชา Dehya ด้วยความรู้สึกที่ว่าตัวเองรักและก็ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ แม้ผมจะเป็นคนหนึ่งที่บอกว่า Dehya นั้นแย่มากๆนะตอนนี้ก็ตาม เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ควรทำในเกมกาชาครับ ตัวละครที่เราเปิดมาควรจะเป็นตัวละครที่เราเปิดมาแล้วมีความสุขที่ได้เล่นมัน แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือการที่คนที่ชอบ Dehya นั้นไปเป่าหูคนที่ไม่ได้ชอบ Dehya เป็นทุนเดิม เขานั้นแค่รู้สึกสนใจและกำลังสงสัยใน power level ของตัวละครเท่านั้น แล้วไปบอกว่าตัวละครนี้ยังไงซะก็เก่ง หุ้นขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นคำพูดที่ไม่มีความรับผิดชอบเลยครับ มันเป็นเพียงแค่การเอาความชอบส่วนตัว โดยไม่มีเหตุและผลไปรองรับไปเป่าหูคนอื่นที่เขาไม่รู้ ให้เขาเปิดกาชาตามเราเท่านั้นเอง และถ้าสุดท้ายหุ้นของตัวละครมันไม่ได้ขึ้นจริงๆ คนเหล่านั้นก็ไม่ได้มารับผิดชอบ Primogem ของคุณที่เสียไป จากการกระทำที่เห็นแก่ความสุขส่วนตัวเป็น base จริงไหมครับ แล้วนั่นเป็นสิ่งที่คนดีๆสมควรทำจริง ๆ หรือไม่นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในเกม Genshin Impact นี้นั้นไม่เคยมีความจำเป็นต้องซื้อหุ้น ถ้าอยากซื้อจริงๆ ไปติดต่อโบรกเกอร์ที่ธนาคารเถอะครับ และสุดท้ายสำหรับใครที่จะเปิด Dehya นั้นก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม Over Top Up ด้วยแล้วกันนะครับ ร้านนี้รับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในเกมเลยทีเดียว แถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยในหายห่วงแน่นอนนะ ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ